ว้าว อย่าบอกนะว่าดอกญี่ปุ่นนะ แต่รู้ว่าไม่ต้องเกินดอกผ่านกล้องได้
เออนั่งอาตาเนเนะอย่าง
น้องยังไม่พอง
ยังไม่นี่ใช่ไหมคะ
พองอยู่ตัวเดียว
ยังไม่ขึ้นรูปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ไหน
ญี่ปุ่น หน้าวัด
อะไรนะ
โอ้